สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์สิมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ ฟังข่าวได้ 2-3 มื้อแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ความหวังคือมาเหลือน้อยแท้พี่น้อง กะว่าสิได้กลับบ้าน ปีใหม่ ปีใหม่นี้เนาะจ้ะ คิดว่าสิได้กลับบ้าน อันโควิดอันใหม่เนาะจ้ะ ชื่อหยังก็บ่จัก พิมพ์ลืมชื่อเนาะจ้ะ ไมโครตอนหรือมันอิหยัง มาใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง มาใหม่อีกแล้วเนาะจ้ะ อันเก่าก็บ่ทันได้ซาได้จาง อันใหม่ก็มาอีกแล้ว เฮ็ดจั่งใดสิได้กลับบ้านเนาะจ้ะ หวังว่าสิได้กลับบ้านง่ายๆ เว้าเรื่องกลับก็ ถ้าแม่นกลับก็สิกลับได้เนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าสิไปหลายขั้นตอน ก็บ่อยากกลับปานใดเนาะจ้ะ มันอันตราย มันเสี่ยงโพดจ้ะ เทิงค่าใช้จ่ายก็สิหลายเพิ่มขึ้นอีกเนาะจ้ะ มาเว้าสู่ฟัง อยู่นี่ตอนนี้ก็บ่าย 4 โมง 4 โมงแลงเนาะจ้ะ แต่ว่ามืดปานกำตาเนาะจ้ะ เว้าเรื่องมืด ช่วงนี้หน้าหนาว ก็สิมืดตั้งแต่บ่าย 3 แล้วเนาะจ้ะ บ่าย 3 นี่มืดแล้วจ้ะพี่น้อง มาเว้าสู่พี่น้องฟัง โอ้ย คิดฮอดบ้าน คาดหวังว่าสิได้กลับง่ายๆ เนาะจ้ะ รอ รอแล้วรออีก รอแล้วรออีก อันโควิดมาตั้งแต่ปีใด ปี 19 เนาะจ้ะ จนป่านนี้เนาะจ้ะ บ่ทันได้กลับ กลับไปแล้วช่วงหนึ่งตอนโควิดมาใหม่ๆ เนาะจ้ะ กำหนดไป 2 เดือน ไปได้แค่เดือนเดียวเนาะจ้ะพี่น้อง ต้องตีเที่ยวบินใหม่ ต้องเสียเงินใหม่บินมาเนาะจ้ะ เขาก็บ่ได้รับผิดชอบอิหยังให้เฮาเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาต้องจ่ายเอง เพราะว่าเฮาซื้อตั๋วไปกลับ ซื้อตั๋วไปกลับ 2 เดือนเนาะจ้ะ ไปกลับ แต่อยู่ได้แค่เดือนเดียวเนาะจ้ะ ตอนนั้นเขาบอกว่าเขาสิบ่มีเที่ยวบินแล้ว ถ้าสิบินก็บินภายใน 2-3 มื้อเนาะจ้ะ เว้าเรื่องตอนนั้นเนาะจ้ะ พอบินกลับมาแล้วก็จนป่านนี้เนาะจ้ะ ได้ปีกว่าแล้วจ้ะ ว่าสิกลับ บ่ได้กลับ แล้วบัดนี้ก็มามีอันโควิดอันใหม่อีก โอ้ย สะมาเศร้าสร้อยแท้น้อพี่น้อง คิดฮอดบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง คนเฮา คนไทยเฮา เฮามีบ้านมีช่อง เฮาก็คิดฮอดบ้าน อยากกลับไป ถึงว่าบ่ได้กลับไปอยู่ยาวก็กลับไปเบิ่งบ้านเบิ่งช่องเฮาเด้อจ้ะ คลิปนี้มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะว่า คนต่างแดนเนาะจ้ะ คิดฮอดบ้านเจ้าของ พิมคิดว่าหลายคนเนาะจ้ะที่ว่าคิดฮอดบ้านเนาะจ้ะ บ่คงสิน้อยอยู่เนาะจ้ะที่ว่าคิดว่าบ่คิดฮอดบ้านเมืองของเจ้าของนะจ้ะ ถ้ากลับยาก ถ้ามีโรคระบาดมาอีก พิมว่าคงสิได้ไปยากเนาะจ้ะ คงสิได้อยู่แบบเหงาๆเนาะจ้ะ อยู่นี่ต่างแดน บ้านเมืองเขาเจ้ามันหนาว มันก็บ่คือบ้านเรานะจ๊ะ ค่าใช้จ่ายก็สูง ยิ่งช่วงนี้ค่าไฟเนาะจ้ะ เว้าเรื่องค่าไฟ ค่าไฟเคยเสีย ตอนนี้เขาแจ้งมาว่า ปกติสิเสียประมาณ ถ้าแม่นเอิ้นเงินบ้านเราก็สิว่า 65 สตางค์เนาะจ้ะ ต่อหน่วยบ่เพิ่นเอิ้นค่าไฟเนาะจ้ะ แต่ตอนนี้เนาะจ้ะ เขาบอกว่าสิเสียประมาณ 3 เนาะจ้ะ 3 โครนเนาะจ้ะ จากเสียบ่ถึงบาท ตอนนี้สิเพิ่มขึ้นเป็น 3 โครน จากคนที่เคยเสียค่าไฟปีละหมื่นก็สิเสียเป็น 30,000 เนาะจ้ะ แต่ว่าก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะว่าสิจักเดือนเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้เพิ่นว่าการผลิตกระแสไฟฟ้ามันเฮ็ดยากเฮ็ดลำบากเนาะจ้ะ เพิ่นก็เพิ่ม เขาเอิ้นอิหยัง เพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้น เวลามาเฮ็ดให้เรา กระแสไฟฟ้ามาหาเรา เพิ่นก็สิเอาแพงขึ้นเนาะจ้ะ รู้สึกว่าต้องจ่ายเพิ่ม ต้องประหยัดขึ้นอีกจ้ะพี่น้อง ค่าไฟแพง ใช้น้อยก็เสียน้อย แต่ว่าก็ต้องเสียหลายกว่าเก่านะจ๊ะ เพราะว่าถ้ามันขึ้นฮอด 3 โครนมันก็ โอ้ หลายเท่าโตคือกันนะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะจ้ะ พิมก็สิอยู่มืดๆจั่งซี้ล่ะจ้ะ ฟังแต่เสียงเอาก็ได้เนาะจ้ะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับฟังรับชมนำกันเนาะจ้ะ สำหรับเพื่อนใหม่เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกดติดตามพิมไว้เด้อจ้า มาเป็นกำลังใจให้กันโดนๆ ขอบคุณเด้อจ้า เป็นกำลังใจไปให้กัน สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า